สวัสดีค่ะ นี่คือการเฝ้าเดี่ยวกับอาจารย์ใหญ่ Every Wednesday พบกันวันพุธ ดิฉันสุรีพรสิริมหาสาคร อาจารย์ใหญ่โรงเรียนสอนภาษาพระพรค่ะ มีเด็กหญิงคนหนึ่ง อายุ6 ขวบ เดินเข้าไปหาครูและพูดว่า ครูคะ เล่นของเล่นกับหนูหน่อยค่ะ ไม่มีใครยอมให้หนูเล่นของเล่นกับพวกเขาเลยค่ะ ถ้าคุณเป็นครูคนนั้นคุณจะทำอย่างไรคะ การเป็นส่วนหนึ่งหมายความว่า เมื่อมีเรื่องหรือเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ดีหรือไม่ดี เราซึ่งเป็นส่วนหนึ่งก็ควรจะได้รับรู้ ไม่ว่าในครอบครัวที่ทำงาน คริสตจักร หรือชุมชนที่เราอาศัยอยู่ แต่ถ้าเราไม่ได้รับรู้ในสิ่งที่ควรรู้ เราสามารถสรุปได้ไหมว่า เพราะเราไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของจุดๆๆนั้น ในพระธรรมกิจการบทที่ 15 ข้อ 36 ถึง 41 เป็นเรื่องของเปาโลแยกจากบารนาบัส ซึ่งก่อนหน้านี้ทั้งสองคนร่วมกันรับใช้ในการประกาศข่าวประเสริฐ และได้เดินทางไปในที่ต่างๆ จนกระทั่งวันหนึ่ง เปาโลได้พูดกับบารนาบัสว่า ให้เรากลับไปเยี่ยมพวกพี่น้องทุกเมือง ที่เราได้ประกาศพระวจนะของพระเจ้าไว้ ดูว่าเขาเป็นอย่างไรกันบ้าง บารนาบัสอยากจะพามาระโกไปด้วย แต่เปาโลไม่เห็นด้วย เพราะเคยมีครั้งหนึ่งที่มาระโกได้ทิ้งเขาทั้งสองไว้ที่เมืองหนึ่ง จึงไม่ได้ทำงานร่วมกันอีก เมื่อเกิดความขัดแย้งจนต้องแยกทางกัน บารนาบัสจึงพามาระโกไป ส่วนเปาโลได้เลือกศิลาและเดินทางไปกับเขา จากพระธรรมตอนนี้เราฟังแล้วรู้สึกอย่างไรคะ ความจริงการทำงานร่วมกันย่อมเกิดความขัดแย้งกันได้เป็นเรื่องธรรมดา แต่เพราะแต่ละคนมีความคิดเป็นของตัวเอง ที่สำคัญคือถ้าฝ่ายหนึ่งไม่เห็นว่าอีกฝ่ายหนึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกันและกัน เมื่อนั้นเราก็คงอยู่ร่วมกันไม่ได้ ก็ต้องต่างคนต่างไป ถามว่าดีไหม ข้าพเจ้าคิดว่าก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคน ฝ่ายที่มองว่าไม่ต้องการให้อีกฝ่ายหนึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเรา ก็คงรู้สึกดี จะได้ทำงานคล่องตัวขึ้น ในขณะที่ฝ่ายที่ถูกจัดการไม่ให้เป็นส่วนหนึ่งนั้น ต้องรู้สึกไม่ดีแน่ เหมือนถูกบูลลี่ ถูกมองข้าม ไม่เห็นคุณค่า ไม่มีตัวตน ก่อนที่พระเยซูจะถูกจับไปตรึงบนไม้กางเขน พระองค์ทรงล้างเท้าและรับประทานอาหารร่วมกับสาวก12คน ทั้งที่พระองค์รู้ว่าจะมีหนึ่งคนทรยศพระองค์ แต่พระองค์ก็ยังรักเขา และให้เขาเป็นส่วนหนึ่งของพระองค์ จนวาระสุดท้ายของพระองค์บนไม้กางเขน ตลอดระยะเวลากว่า3 ปี พระเยซูได้ใช้ชีวิตของพระองค์กับผู้คนมากมาย และส่วนใหญ่ก็เป็นคนยากจน คนเจ็บป่วย คนเก็บภาษี ซึ่งมีแต่คนดูถูก และไม่ต้องการให้พวกเขาเป็นส่วนหนึ่งของคนกลุ่มนั้น แต่พระองค์กลับพูดคุยช่วยเหลือและเป็นเพื่อนกับคนเหล่านั้น พระองค์ไม่เคยดูถูก แต่ทรงรักพวกเขา เราเองก็ต้องรักคนอื่นๆ อย่างที่พระเยซูรัก และให้เขาเป็นส่วนหนึ่งในพระเยซูด้วย ในสดุดีบทที่ 133 ข้อ 1 กล่าวว่า ดูเถิด เป็นการดีและน่าชื่นใจมากสักเท่าใด ที่พี่น้องอาศัยอยู่ด้วยกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียว แล้วกลับมาพบกันใหม่กับการเฝ้าเดี่ยวกับอาจารย์ใหญ่ Every Wednesday พบกันวันพุธครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ